PicoSure-Plus เราจะเป็นคลินิกแรกนะคะในอีสานที่มีครบทุก wavelength แล้วมันดียังไง เดี๋ยวมาฟังกันค่ะ เราเพิ่งฉลองกันไปไม่นานกับ Pico Plus นะคะ Pico Second Laser นะคะ ที่ได้รับยอดใช้บริการสูงสุดถึง สามสิบ ล้านช็อตนะคะ แล้วก็มียอดสูงสุดในภาคอีสานในการใช้เจ้าตัว Pico Plus นะคะ มีผู้มารับบริการฝ้ากระปาน ปานแต่กำเนิดนะคะ รอยสักหลุมสิวต่างๆนะคะ มากเป็นพันๆเคสนะคะ แล้ววันนี้ค่ะพร้อมแล้วกับการนำอีกเครื่องหนึ่งนะคะ เข้ามานะคะที่ KornvikkaClinic นะคะ พร้อมให้คนอีสานเนี่ยได้มาทำอีกเครื่องนะคะ คือเจ้าเครื่อง Pico Second Laser ที่เราเรียกกันว่า PicoSure นั่นเองค่ะ แล้วทำไมกุ้งต้องมีทั้งสองเครื่องนะคะ แล้วมันดีกว่าการมีเครื่องเดิมยังไง แล้วสองเครื่องนี้เนี่ยแตกต่างกันยังไงนะคะ ความเจ๋งของมันมีอะไรบ้าง ดังต่อไปนี้เลยค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ PicoSure เป็นเครื่องเดียวบนโลกที่สามารถวิ่งออกมาในความเร็ว หนึ่ง ต่อล้านล้านวินาทีนะคะ ก็คือเร็วกว่า Q-switch ทั่วไปนะคะ แต่ความเจ๋งของ PicoSure เนี่ยคือเขามีความยาวคลื่นหรือ wavelength เจ็ดร้อยห้าสิบห้า นาโนเมตรนะคะ wavelength เนี่ยมันจะมีความจำเพาะและ specific แล้วก็ดีกับรอยโรคเม็ดสีต่างๆ ค่อนข้างจำเพาะเจาะจงที่สุดนะคะ หมายความว่าในกลุ่มคนไข้ที่เป็นฝ้ากระเครื่องเนี้ยจะเป็นเครื่องที่ตอบสนองได้ค่อนข้างดีที่สุดนะคะ ฉะนั้นกุ้งก็เลยยกมา combination สองเครื่องเลยนะคะ เพื่อให้มันสามารถครบทั้งกลุ่มที่เป็นฝ้ากระเป็นปานโอตะ เป็นกระลึกหรือเป็นโฮลินะคะ หรือในกลุ่มที่จะเป็นหลุมสิวเนี่ยครบเลยค่ะ Pico Plus PicoSure ทำได้ทั้งสองเครื่องเลยค่ะข้อที่สอง เจ้าตัวนี้เนี่ยมี Peak Power นะคะที่แตกต่างกับ Pico Plus นะคะ เรารู้กันอยู่แล้วว่า Pico Plus เนี่ยจะมี Peak Power ที่สูงกว่า PicoSure นะคะ เนื่องจากน้อง develop เป็น second generation ของเครื่อง Pico นะคะ ฉะนั้นกุ้งเลยเลือก Peak Power ที่แตกต่างกัน เพื่อให้ครอบคลุมรอยโรคนะคะ ที่ specific แตกต่างกันนะคะ ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นกลุ่มรอยโรคไหนเนี่ยเรามีทุกเครื่องที่ให้ลูกค้าเนี่ยสามารถได้การรักษาที่เหมาะสมที่สุดนั่นเองค่ะ ข้อที่สามนะคะ เจ้าเครื่องนี้นะคะเป็นเครื่องที่มีความโด่งดังมากๆนะคะ ผลิตแล้วก็นำเข้าจากประเทศอเมริกานะคะ ผ่านทางอย.ไทยแล้วก็ ยู เอส เอฟ ดี เอ ในการ หนึ่ง ยิง tattoo หรือว่ายิงรอยสักนะคะ สอง เป็น ยู เอส เอฟ ดี เอ ในการรักษาฝ้ากระจุดด่างดำแล้วก็รอยโรคเม็ดสีนะคะ สาม เป็น ยู เอส เอฟ ดี เอ ในการรักษา wrinkle หรือริ้วรอยต่างๆ สี่ นะคะ มันสามารถช่วยในการกระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนหรือรักษาหลุมสิว ก็คือน้องกวาด ยู เอส เอฟ ดี เอ แล้วก็รางวัลไปครบทุกรางวัลเลยค่ะ ฉะนั้นจะพลาดยกเครื่องนี้มาไม่ได้ต่อให้แพงแค่ไหนก็ต้องสู้ค่ะ ข้อสี่นะคะ กลับมาพูดเรื่องของ wavelength นะคะ เรามีเครื่องเดิมเจ้าตัว Pico Plus เนี่ยที่ทำได้ทั้ง ห้าสามสอง นะคะ ยิงรอยโรคชั้นตื้นแล้วก็ หนึ่ง ศูนย์หกสี่ กระตุ้นชั้นลึกแล้วก็ช่วยในการปรับเม็ดสีในชั้นลึกนะคะ แต่มันมีอีก wavelength หนึ่งก็คือ เจ็ดร้อยห้าสิบห้า นาโนเมตร ซึ่งเจ้าเครื่องนี้เป็นเครื่องเดียวที่ทำได้ อย่างที่กุ้งบอกเลยนะคะ เขามีความ specific แล้วก็จำเพาะกับเม็ดสีมากกว่า หนึ่งศูนย์หกสี่ ถึง สาม เท่า ฉะนั้นใครที่มีรอยโรคเป็นฝ้าหลักๆเลยเนี่ย กุ้งจะเชียร์ทำ PicoSure มากกว่านะคะ คืออาจจะได้ benefit ที่สูงขึ้นมาอีก สาม เท่านะคะ ฉะนั้นในเคสที่เดิมทำ Pico Plus อยู่อาจจะมาเสริมการทำ PicoSure เสริมกันไปนะคะ เพื่อให้ครบองค์ประกอบแล้วหรือใครที่อาจจะมีรอยโรคบางอย่างที่ดีกับ หนึ่งศูนย์หกสี่ หรือว่าอยากกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนมากขึ้น กุ้งก็จะทำ Pico Plus เสริมให้ ฉะนั้นโมดูลของ KornvikkaClinic เนี่ยเรามี สอง เครื่อง แล้วเราก็combine ทำให้คนไข้หนึ่งท่านได้เลย ฉะนั้นก็อาจจะแทบไม่ต้องเพิ่ม budget เยอะนะคะ แต่ก็ได้ สอง เครื่องเพื่อให้ได้benefit ที่ดีในแต่ละปัญหาของคนไข้ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่เราใส่ใจแล้วก็ยอมลงทุนซื้ออีกเครื่องหนึ่งมาให้นั่นเองค่ะ ข้อ ห้า นะคะ ความเจ๋งของเจ้าเครื่อง PicoSure นะคะ คือมีโหมด Focus Lens Array นะคะ นั่นก็คือคล้ายๆกับ Pico Plus ที่จะมีโหมด แอล ไอ โอ บี ที่ช่วยในการโฟกัสนะคะทำให้พลังงานเนี่ยเพิ่มขึ้น สิบถึงยี่สิบ เท่านะคะ ในการทำให้เกิดการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใหม่ skin texture wrinkle ริ้วรอยรอบดวงตาร่องแก้มต่างๆ ดูตื้นขึ้นอย่างชัดเจนนะคะ แล้วยังไม่พอมันยังไปช่วยปรับสีผิวในชั้นล่างนะคะ ให้เกิดการแตกกระจายของเม็ดสีทำให้เม็ดสีที่เกิดรอยดำรอยแดงหลังการเกิดสิว หรือว่าเป็นหลุมสิวแล้วมีรอยดำแทรกซ้อน หรือมีฝ้ากระดีขึ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ฉะนั้นตัวเนี้ยเป็นโหมดที่พิเศษมากๆ มีค่าใช้จ่ายสูงมากๆ แล้วก็ต้องซื้อหัวเพิ่มนะคะ แต่เราก็เอามาเซิร์ฟให้คนไข้ทุกคนในKornvikkaClinic ให้ได้ครบทุกวงจรในเครื่องเดียวกันค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นความเจ๋งของเจ้าเครื่อง PicoSure นะคะ ฉะนั้นถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องดังต่อไปนี้ไม่ว่าจะเป็นฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ปานเม็ดสีปานแต่กำเนิด รอยสักต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสีไหนก็ตามนะคะ หรือมีปัญหาหลุมสิวชนิดต่างๆ ice pick scar boxing scar rolling scar นะคะ หรือในกลุ่มคนที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอยหน้าไม่ฟู skin texture ไม่สวยเนี่ย ทั้งหมดนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่สามารถมาทำ PicoSure แล้วก็ Pico Plus นะคะ ที่KornvikkaClinic ได้นะคะ กุ้งจะเลือกโหมดที่เหมาะสม ปรับตามสภาพหน้าแต่ละคนว่าโหมดไหนควรจะทำกับใครนะคะ ซึ่งจะคุ้มมากๆเลยใน หนึ่ง คอร์ส เพราะว่านอกจากการทำ Pico แล้วเนี่ย เรายังมีโมดูลทรีทเมนต์อื่นๆ เสริมเพื่อให้การรักษาดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม mesotherapy การทำ facial analysis ประเมินหน้าก่อนที่จะเริ่มทำทุกครั้งนะคะ แล้วก็ยังมีการให้ตัว skincare หรือทรีทเมนต์ที่ช่วยในการผลักวิตามินลงไปนะคะ แล้วก็มีการผลัดเซลล์ทำ chemical peeling ให้ทุกครั้งนะคะ ที่มีความจำเป็นจะต้องทำนะคะ ติดตามผลอย่างใกล้ชิดโดยแพทย์แล้วก็ยิงโดยแพทย์เท่านั้นนะคะ อันนี้คือมาตรฐานสุดๆ ที่เราตั้งใจจะทำให้ แล้วก็กุ้งเชื่อว่าคนอีสานจะได้รับเครื่องที่ดีมีมาตรฐานระดับโลกนะคะ ผ่านการยิงโดยแพทย์ที่มีประสบการณ์สูงอย่างแน่นอนค่ะ PicoSure-Plus ที่แรกที่นี่ค่ะ